ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้ปู่นาคจะเชิญแม่ตะเคียนลงมาประทับร่างพรพารวยพ่อให้ขอเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะมาค่อยเบิ่งว่าพรพารวยเขาส่งมือแรกสิเป็นจังใด
ถ้าเอียงนั่น
ค่ะ
เอาออกให้เบิด
<laughs> บอกง่ายๆก็คือ ไปเที่ยวลาวค่ะพี่น้องมื้อนี้อ่ะมื้ออื่นเด้บ่แม่นมื้อนี้พี่น้องค่ะ เตรียมโตล่องเบิงพรพารวยจะเข้าทรงครั้งแรก อ่า ปู่นาคแล้วสิเซินแม่ตะเคียนลงมาประทับร่างของพรพารวย พี่น้อง เอฟ ซี กะค่อยลุ่นล่องเบิงว่า สิปังกันบ่หรือจังใดเฮาก็ค่อยเบิง
อนุญาตบาดถ้ำแล้วอีแม่เบิ่งว่าปากลูกเฮ็ดว่าจังไหนลูกสิเป็นจังไหนผู้ขาเอออันนั้นมันจะออกปีกไงน่ะเออมันออกรถเลขไงนั่นมันจะหุ่งเรื่องเหลืองเหลี่ยมมันแล้วก็มันออกตรงนี้เลขไงนะอ่าถูกคนนั้นพี่น้องเด้อ
แล่นขี่แต่ไม่ในภูมิใหญ่
เราก็ปากลงกันอธิษฐานเนาะขอบอกขอปากขอเว้าขอจาคนขอเว้าทั้งไม่แล้ว
ผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกของพรพารวย ลองเบิงแม่เพิ่นสิพาพรพารวยไปเที่ยวลาว
อธิษฐานเนาะฐานเราปักลงสุดกลางแล้วจำไว้ว่าพ่อพาเฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดเคยเฮ็ดจังไดเทื่อแรกให้เฮ็ดจังซั่นซ้ำสอนไปในตัวเด้ทั้งสอนซ้ำบอกไปในตัวเด้มันมีร้านทำสิเราก็สิสอนอย่างมันน่ะ
พ่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
ว่าได้เฮ็ดได้สร้างนำกันสร้างคุณแน่สร้างพี่แน่ซอยเหลือพ่อแม่แน่อ่ะปักลงตรงกลางแล้วลูก
สิบบาทค่าหาบาทดีกับแม่เด้อนะปู่เนาะ
อืมอ่ะกราบไหว้ฟ้าดินกราบลงสามเทื่อกราบไหว้ฟ้าดินไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหว้ฟ้าไหว้ดินยกขันหาขึ้นตั้งน้ำว่าตั้งนะโมสามจบลองดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรา มื้อนี้ถือว่าเป็นการสอนแต่ถ้าไปทางอื่นพอสิให้ไหว้พระสวดมนต์แต่เนื่องจากว่าเฮาสวดมนต์ไหว้พระลงมาแล้ว มันก็บ่จำเป็น บาดนี้สักเคเป็นบ่
บ่คันได้เบิดพอ
ท่านได้เอายกขึ้นพ่อสิว่าให้
ค่ะ
เอาขออาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายภูมิวัดภูมิว่าหลวงปู่ดำ หลวงปู่
ขาวปูใหญ่
ปู่ใหญ่ปู่ขาวปู่ใหญ่ ปู่พุ่มวัดพุ่มว่า ตลอดถึงแม่นางตะเคียนอยู่ในวัดนี่เบิดสุหม่องลูกหลานขออนุญาตเพื่อเด้อ เอาสาธุสาธุสาธุสักเคกเมจรุเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจัคาเมตรุวนากหเนเคหาวัตุมิเกเตผู้มาจิยันตุเทวาชรธารวิสเมยกคัตปนาคาอุทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อคุณศิษย์คุณธรรมคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แม่นางตะเคียนตลอดถึงแม่นาดน้อยธรณีพุ่มวัดพุ่มว่ามณีพวกผู้ข้า มาขออนุญาต อาเชิญ แม่ตะเคียนทองเด้อผู้ที่สิงสถิตเนี่ยสถานที่นี้เวลานี้แห่งนี้ลงประทับร่างของลูกผู้ข้าคือนางพรพารวย ผู้ข้าตั้งหน้าตั้งตามาขอ มาขอน้ำพุ่มวัดพุ่มว่าอยากจะสร้างวัดสร้างว่าสร้างประตูโค้งสร้างพระใหญ่ให้แล้วเสร็จผู้ข้ามาขอเล่าพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่สิบห้า เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มนต์อีแม่เด้อขอให้ประทับร่างลูกสาวผู้ข้าเอามาพี่ฟัง มาเอามาเมื่อนี้ มาในดอกไม้ใส่มือ พนมมือทั้งสองใบสิ ตั้งนะโมสามจบเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอ สามครั้ง ปล่อยใจให้ว่าง ขอผู้ขาขอราธนาอีแม่เด้อปล่อยใจของรับตา ในนะในขณะเวลาที่เราเข้าทรงห้ามลืมตาโดยเด็ดขาด ปล่อยใจให้ว่างนะมะอาอู
นะมะอาอุ
นะมะอาอู
นะมะอาอุ
นะมะอาอู
นะมะอาอุ
เว้าไล่ไว้เขารู้บ้านี้
นะมะอาอุนะมะอา
อ่ะมนอีแม่เด้อ
อุนะมะอาอุนะมะอาอุนะโมนะมะอาอุนะโมนะมะอาอุนะมะอาอุนะมะอาอุนะโม
นอนอีแม่เอามามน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  อ่ามนเด้อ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 เอาเพิ่นที่ประทับบ่
นะมะอาอุนะมะอาอุนะมะอาอุนะโมนะมะอาอุนะมะอาอุนะมะอาอุ
ปล่อยเพิ่นไปรวดแล้วจะได้ปล่อยวะ
นะมะอาอุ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 นะมะอานะมะนะตะอามาอาอุนะมะจะบะกันอามาตะระนะมาจะจะบะกะติเฮมากะโรเจมากะโจจามากะโรเจเฮมากะโรโจโจมากะเรเฮ
ทุนามันตีนาการสุยนะกรมกรสาติติโมอามนมนมนเด้อแม่เด้อมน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  อาจารย์นาสีมาเอามาหาโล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 มาลีจาสตาเตติเอตินะกโรโชมากาลจัตต
โยมากะโรโจโจโจมากะโรโจโจเจมากะโรโชเฮมาฮโย
หายานาพุทธาพุทธามาแต่แต่หายา
นะ นะมาจะโจโจโจมากะโจโยมากะโรโจโจมากะเรโจมา
มาแล้ว มาแล้วอีแม่มาแล้วอีแม่มาแล้ว หายาเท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 
เยมากะโรโจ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 มากะโร
มานไผ่นอนี่เนาะแม่นแม่ตะเคียนบ่คือแม่หยังแม่นบ่
โอ้ โจ
แม่น
จมากะเจ
อาแมนบ่แมนแม่ตะเคียนบ่หือตัวหลอกตัวหลอน
จะมากโรเจมากโรเจเรเจเรฮาโมโกเจ
แมนบ่ถ้าแมนพยักหน้าว่าบ่ได้โอจานาโนกตินะโม
ฮา จะมากโรเจเจฮาโย
เอาว่าตาเอาแมนอยู่เด้อตอนนี้เพิ่นประทับร่างใหม่เพิ่นเว้ายังบ่ทันได้จากที่นั่นลูกหลานทั้งหลายสิมาขอเลขลาวพัฒนาเด้อมื้อวันศุกร์เนี่ยประจำวันที่สิบห้าสิงหามื้ออื่นเนี่ย
โอเจมาโกเจมาโก โดเร โอเจเจโอโตมากะระจะตะฮาโรเจมาทีมาทีมา
สิออกตัวไหนเอาบอกลูกบอกเต้ามนเนี่ยนะอายานาติเตนารู
ทีเบกามาเจเฮมากา
โวโจโทชีอาวาสาตนาติเตอายานากโตเอาเบิ่งคักๆไปรอไปซ้อเบิ่งคักดูดู
เทเบกาเทเฮยมากาโตเจมา โต มากาเจมาโทเดมาโตเดมากาโดเด
ตัวไหนได้ตัวไหนได้ตัวไหนอายานาติเตเทโมโทโตวายานาโปลาเห็นตัวไหนว่าตัวไหนบอกดู
โทมาเจเจมาโกเร
อายานากะลาวาจูโตโตมาจลาจีตาเตีย
มากาโจเตมากาจูหาเยกามาเจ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 
ตัวไหนเอาบอกลูกบอกหลานมามึงดู
โตฮาโดเดมาเจมากาโดเกมากาเจมาเทมาเทมาเทมาโตโตดาเทมา
อู้ อะตัวไหนก็ เอาไอ้ชัดชัด เสมาตัวไหนตัวไหน โอ้โหจะตัวตัวไหนบอกชัดๆออกเป็นภาษา
โตเจมาเจตาฮาโดเจมากาเดเฮมากาโจเจเบกาฮาโดโจเจเอาเจมากาเจเจบาโดดาจาโจเจตาดาดา
อ่า ตัวตัวไหนล่ะ จะโดโตโตมาตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาชัดๆบ่ได้ยินครับ ฮะเอาตัวไหนเอาตัวไหน
โตเทมาเทมาโฮโรเทมาโกเรกามาเทมาโตจะมากาโตเจเจโฮเรกาโต
เจมาเจมาเนี่ยเจมาในเลขเจ็ดบ่ โบลาโบลาเลขเจ็ดบ่ อาจารย์นาตาตาจารเลขเจ็ดเลขเจ็ดเจ็ดยังเจ็ดยัง
เจจะโฮจะมากาเรฮา
เฮีย โคตามานี่เขาโทษว่าว่าบ่ทันชัดอะไรยานากาโตโร
จะมากาเรเฮ โฮจะมา
ยาตาเตเตเตโตโมลานาเห็นโอกุลาเอาตัวไหนเอาชัดๆดูเอา
โจเทมากาโรเจมา โอเจมาโกเจเจมาคาโรเจมาคาโรเจเจฮา
เอาตัวไหนชัดๆดูชัดๆชัดๆ
โอเจโฮเจฮาฮาเจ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 ฮาโอ
เจ็ดหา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  เออเอาเจ็ดหาเจ็ดหาโอ้ลาวมือเจ็ดหาว่าสั่นว่า
เจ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  เจ จาโดเรมากาโจมากาโรเจมาโตจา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 เจมา
เอาพี่น้องเอาเอาพอสกันทะโลกอจูตุมาตาตาตีตีโมโล โอ้
สาธ
ในจิตเพิ่นว่าเจ็ดหาสั่นบ่
ุ
เออ
สาธุ สาธุค่ะ
ว่าสันนะปู
บ่ โอ้ในจิตเพิ่นว่าเจ็ดหาเด้อลาวมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เออเพิ่นมาใหม่ที่เราทั้งปากบ่ทันลึงมาใหม่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะแต่พอผู้นาคลังจากกับปากบิดปากเบี้ยวไปอยากเว้าไทยสิตายแต่ก็เว้าบ่ได้เด้ โอ้ อยากเว้าไทยสิตายก็บ่ได้ดิแม่ อะไรเป็นจังซั่น อ๋อเพิ่นให้เจ็ดหาเด้ออีแม่ตะเคียนมื้ออื่นนี่เพิ่นให้เจ็ดหาเลขลาวนี่บ่เกี่ยวกับเลขไทยเด้ แต่ถามว่าพอปู่นาคแล้วขึ้นไปที่บอกว่าเออมันสิออกเลขไทยปู่นาคเลยเห็นเจ็ดหาอยู่ทั้งนั้นน่ะ เห็นเลขเจ็ดหาอ่าเห็นเลขเจ็ดหามองกล้องอยู่ก็เลยว่าเออมันออกเลขไทยผู้ใดก็สิได้ยินปากปู่นาคตัวว่าหันเนาะ อ่าบ่ฮู้จักว่าบัดนี้ลูกเต้าก็ว่าว่าเจ็ดหาคือกันกะไปพิจารณาจะละซ่อมได้ตัวเดียวซ้ำเด้อได้ตัวเดียวซ้ำได้ตัวเดียวซ้ำ เอาฟังเบิ่งว่าลาวพัฒนามืออื่นจะมีเจ็ดห้าไหมพี่น้องถ้ามันมีเจ็ดห้าก็แสดงว่านางพรเริ่มเปิดจิตเปิดใจเปิดใจแล้วค่อยเปลี่ยนไปเออเด้อพี่น้องเด้อเอายกขันหาขึ้น อ๋อเซิร์นมาแล้วก็เซิร์นจับบ่แม่นขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อเนี่ย
ปูกระ
ว่าสู้ว่าให้กูได้ยินเนาะ เอาท่านนั้นก็ได้ เอาทุกขปัตตาจนิทุกขพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปดังมุยสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสมถาภาวนาพิรตาหุตุคาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังปรังอรหันตาตเตเกนารักขมันทามีสัพพโส สา เอาลูกให้เจ็ดหาเด้อ พ่อไปถามเพิ่นน่ะเพิ่นให้พ่ออยู่ตัวนึง
อืม
แต่ว่ามืออื่นก็จะบอกเที่ยงพุ่นล่ะ
ค่ะ ค่ะปู
เอาลูกเลขเจ็ดหาของลูกไปก่อน อ่าพี่น้องทั้งหลายก็ได้พรุ่งนี้ค่อยดูปู่นาคให้ตัวเดียวว่าให้สามตัวซ้ำ ให้คู่หนึ่งเหมือนกัน เออเอาเอาพอสำนีแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอ่า ขออนุญาตบัตรคำเด้อพ่ออีเมียก็ได้เอาไปเอาไป
อ่ะ ได้ยินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาไว้
เพราะว่า <laughs> ช่วย
มาใหม่มันเมื่อยฉันจะเมื่อย
ช่วยจะว่าจะข่อยหัว
หัวอีหยังนั่น
เลขเล่าบ่
หัว
เล่าลองพิจารณา
ก็หัว
อะไรพี่น้องนะ
อาจารย์แม่ได้เจ็ดห้านะคะพี่น้องค่ะ
อาจารย์แม่ได้เจ็ดห้านะครับ
แต่ว่าของปูคือมือใดค่ะ
มื้อนี่แหละตอนเที่ยงนี่แหละ
มืออื่นตอนเที่ยงรอรุ่นปูสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ตอนเช้าไปเฮ็ดอีหยังแน่แล้วกัน
ผู้ที่ให้ตัวเดียวกันบ่พี่น้องครับ